มาอีกแล้วครับ Mark worawut ครับ วันนี้เราจะมาจัดสามช่าฉบับเชิบๆกันนะครับ ฉบับนิ่มๆปราณปราณนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอฟังรอชมกันได้เลยครับ มันแน่นอนมันแน่นอน สถานวงการรถบรรทุกครับ แม่งเปิดไฟเลี้ยวอีกด้านซ้าย เอามาครับ จัดจัดครับจัด มามามา เอาดิ เอาดิ
อะไรอะไรอะไร
คนข้างหลังจะตายแล้วครับ ไปมาขอขับดิ จัดดิ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับบอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยไม่ดังวะ
แต่มันลมหมดแล้ว